ครับก็กราบสวัสดี FC ทุกคนนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะนำเสนอ ชุด2ตัวล่าง3ชุดให้ได้รับชมกันเนาะก็ พยายามคิดสูตรล่างเนาะก็แอดไม่ถนัด ทางสูตร2ตัวล่างจริงๆ ขอออกตัวก่อน <laughs> เคยลงไปงวดหนึ่งแล้วมันหลุดก็เลยไม่ลงหลังจากนั้นไม่ลง เดี๋ยว งวดนี้ คิดได้แบบนี้ก็เลยลองนำเสนอดูลองตามดูนะว่าจะมา ตามที่ แอดนำเสนอได้หรือเปล่าเนาะก็ เขาเข้ามา5งวดนะแต่ว่าเอามาให้ดูย้อนหลังแค่4งวดเนาะ จะใช้อันนี้รางวัลที่1ตั้งแล้วก็2ตัวล่างเนาะสูตรแรกจะได้ตัวเลขแค่ตัวเดียว ใช้หลัก10ล่างบวก5คงที่นะ6บวก5เป็น11ก็ใส่เลข1เนี่ย ใส่เลข1ได้1ตัวเดียว สูตรที่2ใช้10บนบวกด้วยหน่วยบนแล้วก็บวก8คงที่นะ3บวก0ได้3บวก8เป็น11จะ เดินไป3สเต็ปก็คือ1 2แล้วก็บวกตรงนี้ จะบวก2 1 2บวก2คงที่ที่1ก็จะเป็น1 2 4ก็จะจับคู่ได้ประมาณนี้นะ3ชุดนะ อ่ะ1 1เลข1อะไรเนี่ยขี้เลจัง 1 2แล้วก็1 4อ่ะ ตกขอบหรือเปล่าขอเลื่อนนิดนึงนะ รู้สึกว่าจะตกขอบแล้วอ่ะ โอเค ตกจริงๆด้วยแป๊บหนึ่งนะ อ่ะประมาณนี้นะไม่ตกละ ที่ตกขอบ1 1 1 2 1 4มาดูผล2ตัวล่างงวดถัดมาออก1 1เข้าไปที่1 1ตรงๆเลยนะครับ เลขวิ่ง1ตัวเดียว ไม่พลาด งวดถัดมา2ตัวล่างออก1 1 10ล่างคือ1บวก5คงที่จะได้ตัวเลขตัวเดียวก็คือ1บวก5ได้เลข6 สูตรที่2หาตัวประกบ10บนบวกหน่วยบนบวก8คงที่5บวก3เป็น8 8 2เป็น16นะ16ใส่เลข6 7บวก2เป็น9โอเค จับคู่2สูตรได้6 6 6 7แล้วก็6 9นะ3ชุด ผลรัฐบาลไทย2ตัวล่างงวดถัดมาออก6 7เขาเข้าไปที่6 7ตัวนี้นะ สูตรแรกตัวเดียวนี่สุดยอดจริงๆนะ6 7ตรงๆมาตรง2งวดเลย มาดูกันใหม่นะ งวดถัดมา6 7 6หลัก10บวก5จะได้เลข11 11ก็ใส่เลข1สูตรที่2 8บวก2เป็น10บวก8เป็น18 18ใส่เลข8 9แล้วก็2แต้ม เลข1นะ จับคู่ ได้3ชุดก็คือ1 8 1 9 1 1ผลรัฐบาลไทย2ตัวล่างงวดถัดมาออก2ตัว91ล่างออก91เข้าไปที่ตัวกลับ19นะ19เลข1ตัวเดียวมาจริงๆครับ19มาดูงวดถัดมากันเลย91หลัก10คือ9บวก5 9บวก5เป็น14 4ตัวเดียวจะมาไหมเลข4ตัวเดียว สูตรที่2หาตัวประกบ7บวก8เป็น15 15บวก8เป็น23 23ก็ใส่เลข3 4บวก2แต้มเป็น6จับคู่ ได้3ชุด4 3 4 4 4 6 3ชุดนี้มีมาไหม ผลรัฐบาลไทย2ตัวล่างงวดล่าสุดออกไปที่46สูตรของเรามีไหมมี46 46 ตรงๆอีกแล้วครับหลังจากที่เข้าตัวกลับ 1991อ่ะ46เข้ามา4ตัวเดียวนี่แม่นจริงๆนะเอาหน้ามองไหม ตัวเดียวด้วย46เข้าตัวนี้นะ อ่ะ งวดนี้ <coughs> ฝนตกดูสิ แป๊บหนึ่งนะ แอดขอซับน้ำฝนนิดหนึ่ง ลงมา เละเลย อ่ะ โอเคช่วงนี้ฝนตกด้วย ฝนมาดีมากเลยนะครับอ่ะสูตรแรกเลข หลัก10ล่างก็คือเลข4เนาะ4บวก5คงที่จะได้เลขตัวเดียวก็คือเลข9โอ้เลข9หน้ามองไว้เลยเลข9สูตรที่2หลัก10กับหน่วยบนก็คือ1 2 1บวก2ได้3บวก8คงที่ ได้11ใช่ไหม11 11ก็ใส่1เพิ่มแต้ม1แต้มเป็น2เพิ่มอีก2แต้มเป็น4จะได้เลข2ตัวล่างงวดนี้2ตัวล่างตรงกลับ3ชุดนะ3ชุดที่เน้นรอบนี้ก็คือ91 92 94จะมาตรงๆหรือมากลับเราก็ต้องมาลุ้นงวดวันที่1ตุลาคม2ตัวล่าง1ตค66นี้ จะมาตัวไหน91 92 94หรือจะมาตัวกลับ ก็ลอง ถ้าใครชื่นชอบ แนวทาง ล่างแบบนี้ก็ลองนำไปจับลอตเตอรี่ได้นะครับ เนาะก็มีโอกาสถูกมากกว่าเนาะถ้าล่างมากกว่าบน <laughs> อ้าว2ตัวล่างรอบนี้ผมจัดให้อยู่3ชุดนี้ ไม่รู้ว่าจะมาตรงหรือตัวกลับนะ91 92 94แค่3ชุด น้อยมากเลยนะครับ ไม่ถึง10ชุดนะลอง2ตัวล่างรอบนี้ หน้ามองหน้ามอง มาดูสถิติเขาเดินเนาะสถิติ เป็นไงบ้าง11ก็ยังถูกนะ <laughs> มาตรงมาตรงงวดนี้มาตรงเนาะก่อนหน้านั้นเขาได้6นะ6แล้วอีกศูนย์หนึ่งสูตรนี้ก็ได้6เหมือนกันมันชนที่6ชนที่6แต่เขาออก62นะตัวจับน่าจะไม่ถูกนะแต่ว่างวดนี้มาปุ๊บมาเดินเข้าจับคู่เข้า4งวดนะ4งวดซ้อนเลย11 แล้วก็มา67ตรง งวดถัดมาออกตัวกลับ91เนาะ จับได้19ออก91งวดถัดมาออก46ตรงๆ46ตรงๆงวดนี้3ชุดก็คือ91 92 94รอบนี้แค่3ชุด ลองนำไปพิจารณาดูว่า น่าจะมาไหม เลขสวยนะ ออก1ตุลาคม66เนาะ ระหว่าง91 92 94 91เขาเพิ่งออกไป เนาะเขาเพิ่งออกไปผ่านไปงวดนี้งวดเดียวเนี่ย ผ่านไป งวด2งวดเอง ล่างเขามาแบบไหน62 11 67 91 46สลับกันมาระหว่าง6 1 6 1 6 1จริงๆอ่ะ ก่อนหน้านั้นเขาออกอะไร16 30 16 62เดี๋ยวนะ ลองดูนะ62มา11เอาสลับมาที่1มาที่6 6 7แล้วเข้ามาที่1ก็คือ91งวดล่าสุดเขามาที่46ไม่มี1มี6ไม่มี1อันนี้คือข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะ1 2 3 4 4งวดมานี่นะลองเลื่อนให้ดูอีกทีหนึ่ง6มา ไม่มี1 1มาไม่มี6 6มาไม่มี1 1มาไม่มี6 6มาไม่มี1หรือว่าสเต็ปล่าง อ่ะ ให้ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะ สเต็ปล่างนะ เขาจะเดินมา ตามนี้หรือเปล่า สเต็ปล่าง ข้อสังเกตสเต็ปล่างสเต็ปบนคือตอนนี้เข้ามา พี่น้องอ่ะรอบนี้จะมีไหมพี่น้องอ่ะ พี่น้อง เข้ามาดีจังเลยสเต็ปล่างก็คือ1สลับกับ6 สเต็ปล่างคือ1 6มันมีอยู่แค่นี้ <laughs> อ่ะ อันนี้คือสเต็ปล่าง1มา1มา6ไม่มา6มา1ไม่มาเปลี่ยนกันอยู่แค่นี้1กับ6รอบนี้ผมได้1ด้วยหรือว่า ตัวเดิมเหรอ91ไม่นะ <laughs> สเต็ปล่างอันนี้คือให้เป็นข้อสังเกตเฉยๆอาจจะไม่มาตามนี้ก็ได้เนาะแต่ว่า3ชุดเนี่ยที่ผมให้ก็อยู่ประมาณนี้แหละ ถ้ามาอีกก็คือมาตัวเดิม91ซึ่งจะออกไปนะหรือจะออกตัวกลับเป็น19ก็ไม่แน่นะ เราก็ไม่สามารถรู้ได้เนาะว่ากองสลากเขาจะออกตัวไหน91 92 94อันนี้คือ3ชุดที่ ให้ไปพิจารณาดูก็ ชุดงบน้อย2ตัวล่าง ตัวเลขน้อยชุดนะน่ามองนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ <coughs> นำเสนอข้อมูลเพียงแค่นี้นะครับผม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจฝากดูโฆษณาให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้นำแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนๆต่อไปสำหรับงวดนี้ขอให้ปัง ปังปังกันทั้ง ช่องเลยนะครับผมทั้งบนทั้งล่างครับ สวัสดีครับผม